อ่า ตอนนี้เรามาที่ Bluesky รีสอร์ทเขาค้อนะครับ เราจะมาถ่ายรูปชมสวนสวยๆ สไตล์อังกฤษ โอ้โห
ฝรั่งเศส
สวยงามมาก อันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ฝนก็ครึ้มๆ แต่ยังไม่ตก สวยสวยสวย
ดี
นี่มาถ่ายรูป เอาบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะครับเนี่ย อืม อ่ะ เริ่มที่นี่ก่อนเลย โอ้ย อ่ะ อ่ะ ถ่ายเลยค่ะ
ต้องกระดาษเก็บไปลูก
อ่ะ กระดาษมาเก็บก่อน ขอกระดาษเก็บก่อนนะคะ เออ สวยสวย อ่ะ เร็วๆ ถ่ายใกล้ๆนวล ไอ้ ถ่ายแบบ โอ้โห สวย บรรยากาศติดเขา ติดเขาติดทะเล โอ้โห เหมือนสไตล์อังกฤษเลย
จะไปที่ไหน
อ่ะ
จุดที่สามที่เราไปก็คือที่ไหนอ่ะ โอ้ยมือ
ออเทรียม
งง